ภาษาแล้วเรียกอะไร
สตาร์ท เริ่ม
ไป
ไป โอ้สีชมพูเต็มเลย
เออพี่ก็มาแล้ว มาตะกรวดที่ตัวที่จะแต่งตัวดูสิเห็นไหม
อืม
มาตะกรวดได้ด้วยมาตะก็วิ่งกระโดดได้วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดได้ด้วยอ่ะ
จ้า
มันก็ว่ากระโดดนะดูสิมาตะกระโดดได้เย้เรา
เย้เก่งมาก
จะกระโดดเพื่อนด้วย
เอาเหลือห้อยด้วยเหรอ ไหนเพื่อน
มาจะเอาอะไรดีได้
นั่นน่ะสินะ
มันจะเอาถืออะไรดีอ่ะมาจะเอาถือแคนดี้
แคนดี้ โอ้
ตามเพื่อนก่อน
เพื่อนยังไม่มาเลย
ใช่พี่สองคนยังไม่มาเดี๋ยวมีกับพี่มาตั้งชนะแล้วอ่ะ
เหรอ
ไหนนะมาตั้งทำไมทำแบบเนี้ย
ก็ยิ้มไง
ไม่ใช่นามาตังเนี่ย
กลายเป็นสีชมพู
จะเปลี่ยนสีได้ด้วยอ่ะ
อะไรอะ ไอติมอะไม่ใช่
ไม่เปลี่ยนสีได้ด้วยวะพ่อเอ้ยอะไรแล้ว มันมาแล้วแล้วนายก็มาจะจะ
โอ้ยเพื่อนตก
เดี๋ยวกันนะมันมันจะมาถึงแล้ว เดี๋ยวกันละ
นี่ตกหนึ่งคน เอ้าลงไปทำอะไรเนี่ย
เอาฝรั่งเพื่อนเนี่ย ก็ไปไหนมาเพื่อน เอามีเพื่อนตก
อ๋อเหลือเพื่อนตกเหรอ
แล้ว ถ้ามีมาตกหรืออะไรวะ เห็นไหม
อือฮะ
กดโรต้าด้วยอ่ะ
อืม
ตามเพื่อนก่อน
โอเค
แล้วแต่แล้วก็เป็นแต่งตัวดีเนี่ย
แต่งตัวเหรอ
ใช่ใช่ ก็มีสบู่
อือฮึ
มีแต่งตัวผมแล้วก็มีล่ะแล้วก็มีใส่เสื้อ เพื่อนรีบๆเลยสิมาจะจะไปแล้ว
เออ บอกเพื่อนหน่อย เพื่อนรีบๆหน่อย มาเราไปก่อนก็ได้ เพื่อนยังไม่มาเลย
เอาใช่
โอเค
พ่อจ๋าดูช่วยแต่งตัวได้
ว้าว ชุดอะไร
ดูสิดูสิแต่งตัวได้ด้วยอ่ะ
โอ้เป็นกิโมโนเหรอ
พ่อจ๋าเราไปแต่งตัวได้
เออเป็นกิ
แต่งตัวได้ป้าจะเอาสีมาสักกัน
โอเค
แต่งตัวหน้า
กิโมโนฟาเชียล อุ๊ย พอกหน้าเหรอจะนอนแล้วเหรอ
ไม่ ไปแต่งตัวกันใหม่ ยังไม่ตกไหมตกไหมเนี่ย
อือฮึ
ตกไหมเนี่ยโอ้ยมันตกดีอ่ะมัน
ตกดีเหรอไหนอะไปตรงไหนอะ
แล้วจะไม่ตกนะสิไม่ตกเลยอ่ะ ไปต่อไปเป็นอะไรที่ตกไหม
โอเค
โอ้ยตกตก
ไหน
นี่ก็ตก
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นบันได
อ้าวเนี่ยแล้วจะไปฝั่งนี้จะไม่ตกแน่ๆเลยใช่ไหม
ถ้าใบรู้อะ
ฝั่งนี้ก็จะไม่ตก ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้อยู่เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะทำไมมันรัก
เอาทางตันหรือเปล่า
ไม่
อ๋อคุกกี้
เดี๋ยวก็ทำไมเพื่อน
อยู่ในเตาอบหรือเปล่านั่นไงไม่ร้อนไหมเนี่ย
แน่นอนสิแล้วกลับบ้าน
ออกทางไหนดี
เนี่ยวันนี้วันนี้เราจะ
มีเตาอบระวังสุกนะ
ไม่คันดี้
อือ
เอา ไปทำอะไร
ไปทางไหนดีเอ้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราอยู่คนนี้มาตาผู้สื่อแคนดี้
อ๋ออยู่ตู้แคดดี้เต็มเลย
เฮ้ยมาตาอยู่มาตาถือแคนดี้
โอเค
เพื่อเพื่อเขาถือสีลุง
อือหือ
มันก็ถือแคนดี้เหมือนกันเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
ก็ถือไปทำอะไรไม่กินนะ
ฮะ
ถือไปทำอะไรไม่กินนะ
อ๋อ มันไม่กินไง มันให้ตัวแต่งตัว
เหรอนึกว่ากินได้
มันกินไม่ได้
อ๋อ
มันเป็นที่แข็งแข็งเขาไม่ว่าที่เวว่าตัวที่แต่งตัวแต่ว่าเวว่าที่ไป ไปที่อ่ะไปที่เวว่าที่ต้องไปตัวแต่งตัวแล้ว
โอเค
แต่งตัว
นึกออกได้แล้ว
แต่งตัวแต่งตัว ผมแต่งตัวเสื้อแล้วก็แต่งตัวปีก
โอเค
ลองที่เป็นวันที่ตัวเตะเอ้ย เทียบที่ต้องเป็นตัวเตะอ่ะ
อืมดูกิโลเต็มเลย
ใช่
พ่อพับเป็นอยู่นะเมื่อก่อน
เหรอ
ใช่
มันจะใส่เสื้อตัวไหนอ่ะ อืม อะไรดีก่อน เดี๋ยวก็นะ
อันไหนดีจ้า
ที่ตัวนี้สวยดี
โอเค ว้าวขาสั้น
แต่ไม่ได้เหยียบไม่ตัวตัวตาเลยอ่ะ
นกฟลามิงโก้
สีฟ้า
สีชมพู
สีฟ้า
ฟ้าตรงไหน
สีม่วง อ๋อฟ้าที่เราไปทางได้ฟ้าที่เราไปทางได้สีที่เราไปทางใดได้
โอเคเอาได้แล้วเอาได้แล้วโอเคครับ